สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับทีมงานขายที่ดินทองเมืองโคราชนะครับผม พบกับผมเจมส์ณัฐกุลพรหมจักรครับ วันนี้นะครับก็มีที่ดินสวยๆหนึ่งแปลงนะครับ ขนาดพื้นที่ 13 ไร่ 3 งาน 51 ตารางวานะครับ ติดทางสาธารณประโยชน์นะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ ในหนึ่งแปลงจะทำเกษตรนะครับ3อย่างนะครับ ด้านหน้าจะเป็นที่นานะครับ ด้านกลางของที่ดินนะครับ จะปลูกมันครับผม ด้านท้ายที่ดินจะเป็นป่านะครับ ปลูกป่าเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับผม ถนนด้านหน้าของที่ดินนะครับ กว้าง 6 เมตรนะครับผมรถสวนทางกันได้นะครับ ที่มองเห็นนะครับ จะมีบ้านคนนะครับ รอบๆที่ดินอยู่นะครับ ไฟฟ้านะครับ เกือบถึงที่เลยนะครับ ต่อประมาณอีก100 เมตรนะครับผม ต่อเข้ามาถึงที่ดินนะครับ ที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยมากครับ มาดูพื้นที่โดยรอบของที่ดินนะครับ ที่ดินนะครับจะหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนะครับ หน้ากว้างของที่ดินนะครับ 91 เมตรนะครับ ด้านทิศตะวันตกนะครับ ลึก 234 เมตรนะครับ ด้านทิศตะวันออกนะครับ ลึก 258 เมตรนะครับ ที่ดินนะครับ จะอยู่ห่างจาก ถนนดำทางหลวงนะครับหมายเลข 6019 นะครับ 1 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวอำเภอโนนไทยนะครับ 3 กิโลเมตรครับ ห่างจากตัวจังหวัดนครราชสีมา 27 กิโลเมตรครับ ที่ตั้งของที่ดินนะครับ จะอยู่ บ้านตะคร้อตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาครับ ที่ดินเนื้อที่ 3 ไร่ 3 งาน 51 ตารางวานะครับ ขายเพียงไร่ละ 140,000 บาทนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ นัด รับชมที่ดินได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทร และรายละเอียดด้านล่างนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ ทำเลดีมากครับ เหมาะแก่การทำไร่นาสวนผสม ทำเกษตรผสมผสานนะครับ หรือไว้พักผ่อนยามเกษียณนะครับ เพราะราคาตอนนี้ก็ยังไม่สูงมากนะครับ ที่ดินแปลงนี้ต้องการขายด่วนๆเลยนะครับผม ด้านข้างที่รถสีแดงจอดนะครับ จะเป็นถนนที่เจ้าของที่ดิน ทำเพื่อเข้าที่ของตัวเองนะครับผม เป็นของส่วนบุคคลเป็นของเรานะครับ ท่านใดที่อยากหนีโควิด มาอยู่สวนนะครับ แปลงนี้เหมาะมากนะครับผมรถกับข้าววิ่งผ่านหน้าที่ดินเลยนะครับผม นี่ครับรถกับข้าว หากลูกค้าท่านใดสนใจก็นัดรับชมได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ วันนี้กับผมและทีมงาน ขอลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ